ได้ครับมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีพี่ๆนะครับ
ยืนเอ่อยืนตับวางโอเคครับโอเคหนึ่งสองสามโอเค
โอ้
ได้
โอ้
โอเค
อ้าว
ถูกแล้วครับ
โอเค
ได้ครับ
ได้เนาะ อ่ะเริ่มค่ะ
โอเค three two one สวัสดีครับ
พวกเรา DEXX
ครับผม
เสียงใจอ่อยหน่อยเพราะวันนี้คือทั้งวันเลย
วันนี้ก็เดินสายตั้งแต่เช้าเลยครับพี่แต่ว่า
เพราะว่าเราไฟดับไหมต้องเดินสายไงเลย
โอ้ยแต่เมื่อเช้าสายจริง ไม่ใช่เพราะว่าเรามาถึงตรงแยกอโศกใช่ไหมฮะแล้วมันเกิดอุบิเหตุขึ้นตรงที่รถรถติดมากแล้วเราต้องนั่งวินกันเพื่อที่จะไปเดินเดินสายฮะก็เลย
ว่าเมื่อเช้าเนี่ยสนุกสุดๆเลยการที่เราต้องเดินไปขึ้น วินมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เฮ้ย
ใช่ครับผม
พูดได้ฮะ
มีพูด
พูดไปแล้ว
น่าจะมี
พูดไปแล้ว
น่า
ไม่มีคนเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเคครับ
อ่ะวันนี้ เป็นถือว่าเป็นการรวมตัวในรอบกี่เดือนคะที่ออกมาเจอแฟน
โอ้ย เกือบสิบปีแล้ว
ไม่ไม่ครับผมก็อยากจะบอกว่าแต่แบบว่าจริง ๆ แล้วต่ออ่าตอนอยู่หลังกล้องอ่ะเราก็มารวมตัวกันบ่อยเพราะว่าเราต้องมีการซ้อมด้วยมีการแบบทำอะไรแบบหลาย ๆ อย่างครับผมใช่
ๆแต่ว่า ออกมาเจอ
แฟนๆก็เพิ่ง
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
คือ ครั้งล่าสุดก็
เฮ้ย ไม่ใช่ มิลเล่ มิลเล่ไม่เหรอ
ใช่
มิลเล่ครับมิลเล่ครับ
เป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว
โอ้เป็นเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนเป็นเดือน
เพราะปกติไม่ไม่ค่อยได้ครบวง
ฮะ
เป็นวงที่ไม่ไม่ค่อยได้ครบวงเลย
ใช่เพราะว่าตอนแต่ตอนซ้อมเนี่ยทุกคนก็ต้องหาเวลาแบบว่ามามาซ้อมแล้วก็จะมีบางวันที่แบบ ต้องครบจริง ๆอะไรก็เราเราก็จะมีวันวันนั้นอยู่ในวันสองวันสามวันเลยครับ แต่นอกนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายมาซ้อมเพราะทุกคนติดงานคนคนละเวลากัน ก็เลยจะแบบต้องแบ่งแบบนี้ เพราะว่าทุกคนก็มีซีรีส์มีคู่มี วงอีก มีมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ ทุกคนก็เลยต้องแบบสู้
แฟนๆถามเยอะไหมคะ ว่าแบบว่าจะรวมตัวกัน กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆแฟนๆจะไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะรวมตัวกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะถามว่าแบบช่วย spoil เพลงใหม่หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ ใช่ครับผมซึ่งพวกผมโล่งแล้ว จริงๆพวกผมโล่งโล่งมาก
เก็บความลับมานาน
ใช่
ๆ จริงๆอ่ะ
จริงๆได้ความพวกเพลงเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่อันนี้พอเพลงสองปุ๊บจบแล้ว
เราแบบ heat เลยเริ่มเริ่ม heat เนาะ
ใช่ใช่แบบ
เราเริ่ม heat
มันเริ่มร้อน
อย่ามา skinship ได้ปะ
อุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ย
โอ้ยนี้เราโปรโมทเพลงสองอยู่
อ่าใช่ไง
สรุปสรุปคำตอบคืออะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับอันนี้แบบเป็นโค้ดลับเป็นโค้ดลับ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดกลับไปย้อนดูเอ่อไลฟ์ที่เราโปรโมทเพลงไปจะมี
เราแนบชิด
อะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
ใช่คือทุกคนสามารถแบบว่า
เราแนบชิดกันเนาะ
คือทุกคนสามารถแบบย้อนฟังได้หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเรามี spoil หรือกิมมิคต่างๆ ให้ทุกคนแบบได้ทำได้เห็นอะไรมากขึ้นมากกว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราทำไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลย อยากให้ทุกคนแบบว่า สู้ๆครับ
สู้
อ่ะวันนี้มีโชว์โชว์แรก
อ๋อ
แรกเออมีโชว์ให้ดูด้วยเพลง
อ๋อใช่ครับผมก็จริงๆอะครับผมก็เราก็อยากจะบอกว่าเราก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเพราะว่าตอนที่เราไปเดินสายเป็นไลฟ์สดด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าพอมางานนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นร้องถ้าอยากที่จะฟังจัดเต็มอีกเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่าหลายๆ stage ให้ดูอีกครับสำหรับซิงเกิลสองใช่
มีหลายมีอีกหลาย
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
ใช่ครับ
ว่านี่คือ
ไม่ได้เผ็ดมาก
ทางเสียงเตอร์มากๆเลยครับส่วนมางานนี้เพราะว่าทำให้เราได้โชว์กับโชว์เพลงนี้กับแฟนๆครั้งแรกเลย
ใช่ครับผมใช่
ได้โชว์ไวด้วยครั้งนี้
หลายๆคนก็เริ่มร้องได้แล้ว ส่วนส่วนเราก็ร้องได้แล้วเหมือนกัน
ก็ไว้เดี๋ยว
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากพี่คือจริงๆทุกคนแบบตื่นเต้นคือปากสั่นมือสั่นหมดเลย
ผมเสียงหลงเลยเมื่อกี้
เสียงลงเลย
ทำไมมันเป็นซิงเกิลที่สองแล้วความตื่นเต้นมันยังแบบ
โอ้โหก็คือผมรู้สึกว่ามันด้วยความที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกับ DEXX บ่อยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเราได้ทำซิงเกิลสองเนี้ยเราก็จินตนาการอยู่ในหัวว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบกันเพราะว่ามันก็เป็น type ที่เราชอบด้วย
อืม
มันมีความคิดเห็นแบบหลาย ๆ อย่างว่าแบบเอ้ยเขาจะร้องตามกันได้ไหมเขาจะชอบไหมอะไรอย่างแต่ว่าพอมาวันนี้คือคนเยอะมากๆจนเรารู้สึกแบบเอ้ยมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากๆเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มา
ขอบคุณที่มานะครับ
ขอบคุณ DEXX ครับ
มีแต่ว่าแต่ละคนชอบท่อนไหนของเพลงนี้กันบ้าง
อ่าเริ่มจาก
Love You
Love You
ตีชอบเพลง
มีด้วยเหรอ
ตีชอบตีชอบท่อนท่อนมิเตอร์
ท่อนไหน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะคนดี
เออ
เราไม่เป็นไรพอ
อ่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเขา
เอาดีๆอ่ะเตอร์อะไรเตอร์อะไร
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะคะ
ก็ชอบท่อนท่อน pre-hook ครับผม
อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้พี่บอกเขามองหน้าตีเขามันจะตกตีว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่าง
อ่าเฮ้ยปอจะพูดอะไร
มาก็จะจะตอบเฉยๆจะตอบเฉยๆว่าชอบ pre-hook เหมือนกันใช่ครับชอบ pre-hook เหมือนกันครับ แล้วก็ชอบแรปหูด้วย
เฮ้ย
มันแรปไงนะ
อะไรนะ
ขอขอนิดนึงได้ไหม
เออ Let me say something to you อะไรวะ Let me say something to you มีบางสิ่งจะบอกที่อยากให้เธอได้รู้ว่าใจฉันมันกระวนกระวายมันสั่น every time I see your eyes
อ่าอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับผมซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นลายเซ็นของพี่เตอร์ทอยเลยนะ
อ่าใช่ เป็นลายเซ็นเลย
คือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ติดหูผมมากๆมากๆเลย เพราะว่าตอนนอนผมก็ยังข้างเธอข้างเธออยู่เลย คือแบบทุกวันจริง ๆ คือทำให้ผมนอนไม่หลับด้วย
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันหลอนเพราะ
ตื่นเต้นอ่า
ไม่เราเราซ้อมกับเพลงนี้หลาย ๆ ชั่วโมงด้วยแล้วก็มันซ้อมเสร็จก็กลับห้องกวนท่าอีกเพราะอย่างเช่นคืนคืนเช้าวันนี้เราก็ต้องแบบมามามีไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์สด
ไม่ใช่
ถ่ายทอดสด
เออถ่ายทอดสด โชว์ด้วยก็เลยแบบว่าตื่นเต้นมากๆกลัวจะผิดบล็อกผิดอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับผมก็สำหรับผมผมก็ไม่แล้วคุณชอบท่อนไหนอะ
อ๋อ ก็ pre-hook ไง ผมชอบ pre-hook ครับเพราะว่ามันเป็น pre ที่แบบว่าอยู่ในหัวตลอดเวลา
เออไม่
อันนั้นไม่ใช่ hook อันนั้น hook ใช่ไหมใช่ครับ hook ครับ
แย่มากครับผมส่วนผมชอบท่อนที่เราแบบเต้นเบรกแดนกัน
อ่า
ใช่แบบว่า
ลองให้ฟังหน่อย
มันจะมี beat ที่เราพูดกันแบบตึงตึงตึงโป๊ะตะเล
ตึงตึงตึง
โป๊ะตะเลโป๊ะตึงใช่จริงๆครับไอตอนซ้อมอะเราอะซ้อมกันนี้ตึงตึงตึงจึ๊กอะไรเงี้ย
ตะโลโนโต
อันนี้อันนี้อันนี้เพลงเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นแบบว่า rhythm ที่อยู่ในหัวเราตอนเราเต้นไง
ตึงตึง
เป็น beat ใช่ นั่นแหละครับ ชอบ
เมื่อเช้าเจอพี่แบมด้วยสอนพี่แบมเต้นอย่าง
โอ้ย
อยาก
เพราะว่ามีคนฟินสุดเมื่อวานเมื่อเช้า
อ๋อผมอ๋อ
ไม่รู้
ไม่ก็คือแบบว่าผมอะไปเจอกับพี่แบมแบมมาวันที่เขามาเปิดปาร์ตี้คือ Hometown ใช่ครับผมแล้วคือเหมือนคือเหมือนตอนนั้นผมอะไปแต่ผมอะไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าเหลืออีกคิวเดียวปุ๊บผมก็ได้ได้ถ่ายแล้วกับเติ้ลเฟิร์สเฟิร์สวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบพอถึงคิวปุ๊บอะเหมือนเขาต้องรีบวิ่งไปเตรียมตัวก่อนแล้วจู่ๆก็ได้มาเจอกันอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วแบบพี่แบมก็ถามว่าแบบเอ้ยแบบได้ไปงานไหมอะไรประมาณนี้แล้วเราบอกว่าไปครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบได้เจอกันได้รู้จักกันครับ
แล้วสอนพาพี่เขายัง
ไม่ได้สอนเลยครับ
ไม่ทันครับ
เพราะว่าเรา
มันกระชั้นชิดอะ
ใช่เจอกันเร็วมากๆครับผมแต่ก็รู้สึกว่าชีวิตจริงการเจ็บของผมก็คอมคอมคอมละ
เดี๋ยวต้อง complete อีกครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เผื่ออนาคตไง
ที่ใครสามารถไปเต้นเพลงเราได้ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ก็
จะมีสอนไหม
จะมีสอนไหม แล้วแต่แต่ดวงของเราดีกว่าครับ ใช่ว่าแบบ
แต่ว่ามีมี challenge ในแอปนะครับ ที่ที่เราถ่ายไปแล้วครับเราสามารถไปเล่น challenge กันได้
อ่า
ใช่
ครับผมทุกคนสามารถเล่นผ่านแฮชแท็ก
อกหักเป็น
อกหักเป็นอกหักเป็นเพื่อนเธอ B ใช่ครับผมแล้วก็ underscore B ไซ U ได้ครับผมใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มเล่นกันแล้วบางบางคนก็คือแกะท่าตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่ม
Yes เอ็ม วี ปล่อย
ใช่ครับผมเก่งมากเลยครับ
แล้วแกะเปย์มากเลยนะ
เขาบอกว่าขอจาก
นิดนึงตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ขอเลยนะ
ขอเต้นเหรอ
เต้นค่ะ
อ๋อเต้น
เออสักแบบ
อ่า
แค่มือก็ได้
ปิดตาปิดตา
อ่าโอเค
อ่าอ่า
อ่า
ใครสนใจอยากจะ
สามสองแค่หลับตาลงจูบตาลงให้เธอรู้ฉันอยู่ตรงนี้ให้ฉันได้ยืนอยู่ตรงข้างเธอข้างเธอแต่เวลาเธอเหงาข้างเธอข้างเธอแต่กลางคืนไปจนเช้าฉันขอพักเป็นเพื่อนเธอได้หรือเปล่า
ให้ฉันคนนี้ได้ดูแลหัวใจ อะไรต่อ
แป๊บนึงนะครับ
นี่เราดื้อ
อ๋อคือพี่ถือไม้ขึ้นมาร้องเหรอ
ไม่ใช่ มันจะเย็นมาลง นั่นแหละครับผมจริงๆอ่ะเรามีเป็นชาอ่าเป็น challenge ด้วยครับผมยังไงก็ของฝากด้วยตื่นเต้นเนาะ
เมื่อกี้ในหัวมาเรามีชานมอะไรชาไข่มุก
ตื่นเต้นชาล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 า ครับผมประมาณนั้น
อ่าก็ไปฟังเพลงกันได้นะคะ แล้วก็ไปทำ
ได้ครับผม
challenge กันได้
ครับผม
ใช่
ถ้าวันนี้พวกผมพูดไม่รู้เรื่องพวกผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เพราะว่า
มัน
ช่วงนี้เราแบบค่อน
อ่าอ่า
บ้องององ
ข้างที่จะอัดมากๆใช่ครับ
เดี๋ยวงานเดี๋ยวจะมีงานที่จะไปพบหกคนไหมคะ เราเราแบบ
จริง
บาง
spoil ไปนิดนึง
ๆมีครับมีครับ
จะมีครับจะมี
ว่าเราจะเออ
บางแสน
มีครับผมใช่
อ่าเดี๋ยววันนั้นก็คือเดี๋ยวจะเต็มที่กว่านี้
โหวันนั้นผมบอกได้เลยครับ
เออ
เต็มที่มากๆ full out เลย
อ่า
เออ
ตอนซ้อมก็ full out แล้ว ตอนโชว์นี่คือต้องมากกว่า full out นะ
แต่ว่าตอนเนี้ย
full
อะไร
full จริงๆตอนนี้ full จริงๆครับผม
อ่าโอเคอ่ะฝากเพลงนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับชื่อเพลงว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอ beside You ครับก็ตอนนี้นะผมทาง
เป็นเพื่อนเธอ อยู่
เอ็ม วี นะครับผมก็ on แล้วที่ช่อง YouTube ของ ดี เอ็ม ดี Music นะครับแล้วก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มกำลัง ทยอยลงอยู่นะครับใช่ครับผม
ที่เป็นไร
มันคิดอยู่ในหัวเยอะมากแล้วผมก็ตอนนี้นะครับผมเพลงก็น่าจะมีหลายๆในแพลตฟอร์มแล้วนะครับผมแล้วก็เรามี challenge ด้วยนะครับผมทุกคนก็สามารถใส่แฮชแท็กก็คืออกหักเป็นเพื่อนเธอ underscore beside you ได้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไปส่องกันใช่ต่อให้ทุกคนจะใช้
ใช่ ใช่
acc หลุมหรือ acc จริงเราไปไปดูหมดจริงๆอ้า
อ่า
อย่าบอกนะ
ถึงเราถึง
acc จริง acc จริง
ถึงพี่เขาจะเต้นไว้ในดราฟเราก็สามารถเห็นได้
เฮ้ยอันนี้อันนี้อาจจะเกิน
อ่า
เราไม่เห็นหรอ
นะปะเนาะ
เออก็ได้นะครับผมซึ่งเราก็มีถ่ายเต้นเต็มๆของแต่ละคนลงไปในช่อง TikTok ของ ดี เอ็ม ดี Music เรียบร้อยแล้วของ DEXX นั่นเองใช่ครับผมก็
ใช่ครับของเด็กครับ
มีอีกหนึ่งอย่างจริงๆ ถ้ายอดวิวหรือว่ายอดอะไรต่างๆแบบครบเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบเวอร์ชันพิเศษครับผม
อ่า
อาจจะมาแบบว่าลำเนาะ ล
อ่าอาจจะเป็นอาจอาจ
เธอเป็น
ำ
จะยัง
T-Pop นะ
ยาว
อาจจะยัง
เอาเหรอ
เธอเป็นเป็นสาย dance
อาจจะเป็นอู๋คนเดียว
ครับ
เอา
เดี๋ยวจะให้หูเต้นคนเดียวรำคนเดียวเลย
อ่า ไม่ได้ทุก
นี่
ก็ดีนะ
คน พี่ยิมบอกว่าอยากเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เดี๋ยวไปเต้นใน Survivor ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของท้ายเดือนเป็นเดือนของ Survivor ครับ เรามีงานกาล่าด้วยนะครับ
อ่า
อืม
tie-in แบบเนียน
เนียนๆครับ เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมาเกือบสองปีอะครับ แล้วก็มีการถ่ายเพิ่มถ่ายถ่ายถ่ายเพิ่มไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ เออ น่าจะออก on ทีเดียวหมดพวกผมก็น่าจะดูกันพร้อมกันทีเดียวเหมือนกันนะเพราะว่า อี พี มัน มีประมาณเกือบเจ็ด อี พี
เบาๆหน่อย เดี๋ยวน้องเอาห้องน้ำ
พี่พี่พูดไม่ได้เหรออันเนี้ย
อะไร
อ่ะเดี๋ยวรอดูอะไรนะดูเมื่อไหร่นะ
อะไรมันมันคือในสคริปต์อะไรมันคือในสคริปต์ไทยครับ
ไม่คือ
เอาเหรอไม่รู้ว่า
พี่
มันยาวไปเมื่อกี้
อ่ะเราบอกเลยดีกว่า
เอาเป็นว่าติดตามกันนะครับผม
มันเยอะมากเลย
เออ
กับ Zomvivor นะครับผมเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราเจอกันแน่นอนบอกเลยว่าซอมบี้ไม่เหมือนใคร
เออ
ใช่
ดูเผ็ดเข็ดมัน
เออ
อ่า
โอเค
ห้องดำ
เออรอดู
เจอแน่วันนี้
ไม่มี
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้าไม่มีใครบอกเลย
ก็บอกแล้วว่า ให้มันสักสะกิดหน่อย
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเดือนนี้มันเป็นที่พี่ใหม่เป็นเดือนของฮาโลวีน
ห้องดำใกล้น้องยิมแล้วตอนนี้ลูกใกล้